สวัสดีค่ะ ฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น ขอแชร์ความรู้ในเรื่องของการเขียนเนื้อเรื่องหนังสือติดต่อราชการหนังสือภายนอกค่ะ เนื้อเรื่องนะคะก็คือข้อความที่ผู้มีหนังสือแจ้งไปยังผู้รับหนังสือ ซึ่งผู้ร่างหนังสือจะต้องเขียนเองทั้งหมดค่ะ ก็จะประกอบด้วยเหตุที่มีหนังสือไป ซึ่งอาจเป็นข้อความตอนเดียว หรือ2ตอน หรือ3ตอนก็ได้ค่ะ สำหรับตัวอย่างวันนี้นะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเนื้อเรื่อง ซึ่งแจ้งเหตุที่มีหนังสือไปมีข้อความ2ตอน ตอนแรกเป็นข้อความเริ่มต้น กล่าวถึงเรื่องเดิมที่สำนักงานกพ.ให้กรมสรรพากรใช้ห้องสำหรับฝึกอบรม ตอนที่2เป็นข้อความสืบเนื่องต่อมา ซึ่งกรมสรรพากรแจ้งให้สำนักงานกพ.ทราบว่า การฝึกอบรมเสร็จสิ้นแล้ว และได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือนเป็นอย่างดี จบเนื้อเรื่องเพียงแค่นี้ค่ะ ต่อไปก็จะย่อหน้าขึ้นบรรทัดใหม่ เป็นการแจ้งจุดประสงค์ของเรื่อง เช่น เขียนจุดประสงค์ว่า จึงเรียนมาเพื่อทราบ และขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ สำหรับจุดประสงค์ของเนื้อเรื่องนะคะ โดยปกติจะเขียนจุดประสงค์ของเรื่องขึ้นต้นด้วยคำว่าจึงค่ะ เช่น จึงเรียนมาเพื่อทราบ จึงเรียนขอความกรุณาเพื่อขอได้โปรดพิจารณาอนุมัติด้วย จึงขอเรียนหารือมาว่า สำหรับจุดประสงค์ของเรื่องนะคะ ก็คือข้อความแสดงความมุ่งหมายที่มีหนังสือไปว่าประสงค์จะให้ผู้รับหนังสือทำอะไรทำอย่างไรค่ะ ข้อความนี้นะคะ ผู้ร่างหนังสือจะต้องเขียนเอง การเขียนจุดประสงค์ของเรื่องควรเขียนย่อหน้าขึ้นบรรทัดใหม่เป็นอีกตอนหนึ่งต่างหาก ต่างจากเนื้อเรื่องแม้ว่าจุดประสงค์ของเรื่องจะอยู่ในความหมายของคำว่าข้อความตามแบบหนังสือภายนอก เช่นเดียวกับเนื้อเรื่องค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องของการเขียนเนื้อเรื่องหนังสือติดต่อราชการหนังสือภายนอก ก็ขอขอบคุณนะคะ แหล่งที่มาดีๆจาก หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องการเขียนหนังสือราชการของสำนักงานกพ.ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ